โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม KARUMA นะวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยเก้าสิบแปดกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะ
จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ห้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในงบหนึ่งร้อยบาทของเรานะอ่าก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะก็คือผมไปสุ่มมาแล้วผมได้ปูบอมมาเรียบที่เรียบร้อยนะตรงนี้นะ คือมีปูบอมเรียบร้อยนะตัวนี้นะแล้วก็ได้ทั้งปูบอมมานะครับผมแล้วก็ได้กาโร่มาด้วยนะตรงนี้ คือผมจะพาไปดูนะครับผมว่าผมได้มาอย่างไงนะแล้วก็นี่เลย ผมมีตัวแดงอยู่ด้วยนะครับผมอีกยี่สิบแปดใบนะ อ่าแล้วผมจะไปสุ่มตัวแดงให้ดูด้วยนะครับผมในวันนี้นะ แล้วเมื่อเช้านี้นะครับผมผมไปเล่นกิจกรรมคาร์นิวอลมานะครับผมอ่ามันก็มีนี่ให้ผมแบบแบบผมค่อนข้างคิดได้แบบอยู่ดีก็คิดได้นะ ว่าผมควรแลกไอ้นี่เว้ย เนี่ย ผมควรแลกไอ้ลูกแก้วอันนี้นะเพื่อเอามาทำพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกนะ คือผมมีกล่องหินอยู่แล้วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้แจกอีกหนึ่งนะ อ่ะมีเป็นสองแล้วก็แจกหินฮีโร่มันแจกครบแล้วนะครับผมก็คือครบพอดีนะ เราสามารถทำพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกได้ ผมอาจจะทำพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็ต้องรอแต้มครบพันสี่นะครับผมอาร์เพนแผนการทำทีมของเรานะ ใครที่สามารถทำตามผมก็ทำได้นะครับผมเลือกเป็นทางด้าน ซูเปอร์หน่อยโมเมนตัมมาแล้วนะซูเปอร์หน่อยดักชายนะตรงนี้นะ ก็มาอาจจะเอาไว้ก่อนนะครับผมเราจะไปสุ่มตัวม่วงสองใบนะครับผมก็ลุ้นขอให้ออกหินฮีโร่มาแล้วกันแล้ววันนี้เซิร์ฟเจ็ดร้อยเปิดด้วยนะครับผมเกมก็เลย ping ๆนะอ่าแล้วก็จะมีแจกโค้ดด้วยสำหรับโค้ดก็คือรอดูใต้คลิปนะครับผมผมจะเม้นโค้ดไว้ใต้เม้นนะสามารถไปเอาคัดลอกแล้วไปใส่กันได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดนะ ไปที่อัญเชิญนะครับผมตรงนี้แล้วเราก็มีตั๋วแดงอยู่ยี่สิบแปดใบใช่ไหม เราไปตัวเหลืองก่อนแล้วกันนะครับผมยี่สิบแปดใบเหมือนกัน ตัวเหลืองไปสิบใบแรกนะครับผมเอาไปทางด้านบอลทองมาหนึ่งตัว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตรงนี้เรากดข้ามไปต่อ ผมจะเน้นรีบกดข้ามนะครับผมตรงนี้นะก็ อันนี้เป็นอะไรนักมายากลอ่ะ ไม่สนใจครับผมไปสุ่มต่อ คือใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าใส่โค้ดยังไงนะก็แต่ผมจะพาไปดูด้วยอ่ะ ไอผมพาไปดูนะกดไปที่โปรไฟล์เกมนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูที่หลังแล้วกัน โอเคตัวแดงเกลือไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ไปสุ่มตัวม่วงอีกสองใบที่เราค้างคากันไว้อยู่แล้วกัน ไป สีฟ้ามาหนึ่ง ไม่น่าสุ่มต่อเลย ปุ้มมาดิโอ้โหไม่มีปุ้มไม่มีปั้ม แทงท็อปแบ็คฮอล โอเคนะครับผมเกลือไปนะครับผมอย่างนี้นะแล้วก็ไปดูนะครับผมตัวแดงแล้วสุ่มถึงเท่าไหร่ละนี่นะครับผมสองร้อยห้าสิบใบแล้วนะ จริงๆไม่ควรสุ่มต่อนะครับผมผมสุ่มครบห้าสิบเพราะว่าผมจะเอาเศษตรงนี้กับตัวแดงอีกสองใบนะ นี่เห็นไหมมันได้ของพวกนี้มาเยอะนะครับผมผมเลยสุ่มต่อ ใครที่ไม่มีงบหรือว่าตัวแดงดองเอาไว้เดือนหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันนะก็สำหรับตัวละครอย่างกาโร่นะครับผมผมก็ได้มาจากตรงนี้นะ กิจกรรมของกาโร่ ยู อาร์ นะครับผมมันจะแจกร่างแรกกาโร่มานะก็คือทำ quest ทุก quest ให้หมดนะครับผมมันจะได้กาโร่มาเล่นนะตรงนี้นะอ่าก็คือต้องรีบไปทำ quest กันนะครับผมเพราะว่ากาโร่เป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมอ่ะเนี่ยผมมีแผนอยู่ คือผมคิดอยู่นะครับผมว่าผมจะเอากาโร่มาลงทีมแทนดวงเนตรดีไหมนะครับผมเพราะว่ากาโร่โกเกสึแล้วก็ฟุสามตัวออก ulti ตึงๆ แต่ว่าผมก็มีอีกหนึ่งความคิดนะครับผมก็คือเอาดวงเนตรลงดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ได้เอากาโร่ลงอ่ะเจนอสจะได้ออกด้วยนะอ่ะก็ค่อนข้างต้องไปนั่งคิดกันต่อนะ และนี่เลยแผนที่ผมวางไว้ก็คือพี่ดำพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกได้ลงทีมแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเรามีพี่ดำ เอส เอส อาร์ ร่างแรกแล้วยังไงล่ะ คือถ้าเราแลกลูกแก้วได้ปุ๊บเราก็จะแลกได้เลยนะครับผมพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกก็สำหรับอันดับพลังรวมนะครับผมเราอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตอนนี้นะคือเราตกมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมที่พลังเรายังไม่ขึ้นขนาดนี้นะเพราะว่าเราดองกระป๋องม่วงยังไงล่ะนี่นะครับผมกระป๋องม่วงเรามีเหลืออยู่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคือเนี่ยดูเวลดิเวลเวลนำเขาด้วยนะที่เขา top เซิร์ฟเนี่ยเห็นไหมเวลเขาสี่สิบหก สี่สิบหกกันนะเห็นไหมเวลเขาอยู่แค่สี่สิบหกกันเองนะเนี่ยสี่สิบหก สี่สิบสามคนนี้ใครเนี่ยอุ้ยสายเติมคนใหม่มาอีกแล้วแล้วก็นี่นะครับผมสี่สิบหกเห็นไหมสี่สิบเจ็ดอันนี้มีสี่สิบห้าอยู่เลยนะแต่ว่าเวลเรานะผมจบสี่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะถือว่าไปได้สวยนะถึงแม้ว่าพลังมันจะไม่แบบไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าถ้าเราเวลดีนะครับผมผมแนะนำว่าเอาเวลไปก่อนพลังเราตามตรงไหนก็ได้เพราะว่าเรายังดองของนั้นอยู่นะโอเคพันด่านเราอยู่ที่ห้าสิบหกนะตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่สามสิบหกนะครับผมตรงนี้นะโซนิกก็มีแล้วสามคนนะจริงๆมีสี่คนนี้ด้วยนะโอเคทีนี้โซนิกน้อยนะค่อนข้างน้อยแต่ว่าตึงก็ค่อนข้างเยอะคนตึงๆเยอะเห็นไหมโอ้นี่มีโซนิกคนละผมลืมส่องประมาณนี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะอ่ะกิวเราเหมือนเดิมครับผมกิวเราอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะไม่น่ามีใครโค่นเราได้นะสำหรับเวลที่ผมไปขึ้นสามสิบเจ็ดนะครับผมเพราะว่าผมซื้อพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งนะอ่าแต่สองร้อยห้าสิบผมจะไม่ซื้อแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหมผมจะซื้อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งพอนะครับผมตรงนี้แล้วก็นี่เลยตัวกระป๋องม่วงซื้อไปด้วยนะครับผมผมจะซื้อเก็บไว้แล้วก็จะฟาร์มมาละสี่ห้าครั้งพอนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ฟาร์มต่อฟาร์มทีละนิดฟาร์มทีละหน่อยนะครับผมดองกระป๋องไว้นิดนึงนะครับผมใน ไอ ดีเรานะแล้วก็นี่เลยตั๋วดำจำกัดเวลานะครับผมก็ควรซื้อด้วยนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วกันผมซื้อสักหกใบนะครับผมพันสามเพชรนี่นะนี่สิบใบผมซื้อมาละผมเหลืออีกเท่าไหร่อีกสามสิบใบผมสามารถเหมาได้หมดไหมผมสามารถเหมาหมดได้นะครับโดยที่เพชรผมจะหมดนะแต่ว่าผมยังไม่ซื้อแล้วกันผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นด้วยเพราะว่าตัวดำเราค่อยๆซื้อวันท้ายก็ยังทันนะโอเคอันนี้ได้กล่องมาจากการเปิดตัวแดงนะครับผมแล้วก็ไปเปิดเลยแล้วกันตรงนี้โอเคเปิดของไปนะครับผมโอเคของดองเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตรงนี้นะมีไอ้กล่องสุ่มอันนี้มาก็เปิดไปเลยนะครับผมไอ้กล่องสุ่มไม่ต้องดองนะเนี่ยเปิดได้เปิดไปเลยนะครับผมไอ้กล่องสุ่มอ่ะอันนี้เป็นกล่องเลือกก็สามารถดองได้ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะไอ้พวกของอันนี้เราก็ดองเอาไว้นะครับผมพวกตั๋ว supply ตั๋วอะไรแล้วพวกนี้นะครับผมดองเอาไว้เพื่อรอ rate up มาค่อยเปิดนะครับผมตรงนี้นะค่อนข้างจะดีกว่าเยอะมากๆที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมไปสุ่มได้มาเศษทองมาสิบเศษด้วยคือได้มาเศษทองมาจากไอ้นี่นะครับผมขุดเหมืองนะเนี่ยไอ้ขุดเหมืองเนี่ยเราได้เศษทองมาแล้วสิบเศษนะตรงนี้นะก็คือเปิดไปเนี่ยผมได้เศษทองเฉยเลยอันนี้ก็คือต้องรออีกเท่าไหร่อ่ะรอได้อีกสิบเศษก็คืออีกรอบได้อีกรอบนึงนะครับผมเราจะได้ สีทองมาหนึ่งชิ้นนะครับผมก็ต้องรอ ทางงานตรงนี้มันรีนะเพราะเราไม่ใช่สายเติมนะครับผมสายฟรีก็แค่ต้องรอเวลาอย่างเดียว หนึ่งวันมันแจกเนี่ย สี่สิบกว่านาทีเนี่ยแจกหนึ่งชิ้นน่ะแจกน้อยมากนะตรงนี้ login วันนี้นะครับผมก็แจกทางด้านตั๋วแดงอีกสิบใบนะครับผมวันที่ห้านะแล้วก็พรุ่งนี้ตั๋วม่วงสิบใบพรุ่งนี้ทีเด็ดเลย สำหรับพรุ่งนี้อีกสิบใบถ้าผมไม่ได้สีทองนะเว้ยคือผมสุ่มมาแล้วสี่สิบครั้งอะ ถ้าไม่ได้สีทองนะโลที่ห้าสิบมันไม่ออกก็แบบ นะ เลิกเล่นโอเครอเล่นนะครับผมอาจจะเล่นต่อเรื่อยๆนะบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะเอาพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกให้ได้ คือมีคนชวนผมไปลงเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยเยอะมากนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ไปนะเพราะว่า ผมจะคิดจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ยาวๆนะครับผมเพราะว่าผมมีคนรู้จักอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เยอะแล้วนะคือไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเขารู้จักผมหรือเปล่านะแต่ก็ เนี่ยคือเขาทักมาคุยกันบ่อยนะครับผมอ่ะผมส่งให้แล้วนะครับเห็นไหม ผมก็ส่งให้เขาไปแล้วนะครับผมคนนี้นะ นี่คนนี้ คือเขาเป็นคนที่คอยส่งภาพให้ผมนะวันนี้เขาส่งให้ผมสามรูปเลยนะครับผมค่อนข้างแจ่มแมวนะคือผมต้องการรูปนั้นมากๆแล้วเขาก็ส่งมาเห็นไหม เวลาที่เราแบบมีเพื่อนคุยในเกมอ่ะมันทำให้เราแบบเล่นเกมง่ายขึ้นนะโดยที่เราแบบไม่เบื่อหนึ่งแล้วก็เราจะได้ของไวกว่าคนอื่นหนึ่งนะครับผมเห็นไหม เขาส่งภาพมาให้ผมรัวๆนะแล้วผมก็ส่งให้เขาไปแล้วมันตันแล้วนะครับผมรอบรับเขานะ ก็คือคนนี้นี่ขอรูปก็ได้ แล้วก็นี่นะผมอยากออกช่องเห็นไหมมีคนอยากออกช่องแล้วก็นี่ด้วย คือเขาพลังสองแสนห้าเวลาเขามีพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวก เขาบอกอยากออกช่อง เราก็จะพาไปรีวิวพี่ดำเขาแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะ อาวุธเฉพาะหนึ่งดาว โอเค ของทองมีหนึ่งชิ้นด้วย เรามาดูพี่ดำกันนะครับผมว่าเราจะไหวกับพี่ดำเขาหรือเปล่านะ พีพีอยู่ top สามของเซิร์ฟเวอร์ แค่นี้ก็น่าจะรู้นะว่าไม่ไหวนะคนนี้ด้วยนะอีกคนนึงนะเดี๋ยวผมไปตีคนนี้ก่อนแล้วกัน ตีคนนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปตีพี่ดำให้ดูด้วยแล้วกันอ่ะ ฟูบุกิผมได้เปิดก่อนนะครับผมตรงนี้นะพายุข้างจากฟูบุกิไป ปั่นไปที่อะไรอือหือ damage แทบไม่เข้านะติดโล่บอม ระเบิดปืนจากกลจากเกนอนเขายิงมานะผมอันนี้น่าจะไม่เข้าเหมือนกันนะ แสนแปดนะครับผมแต่ว่า damage ข้างบนจริงๆแทบไม่เข้านะ หมัดโอเคสึยิงเข้าไปนะครับผมตรงนี้นะ ก็แรงเหมือนกันแล้วระเบิดจีนอสยิงเข้าไปหรอระเบิดปืนจากโคนจากเจนอสไฟผมยิงเข้าไป หกหมื่นหกแต่ว่า damage น้อยกว่าทีมเขานะครับผมแต่ว่า มันก็ไม่เข้าเหมือนกันนั่นแหละนะ damage เยอะก็ damage น้อยนะ พายุข้างจากฟุกิเขาอุ้ย ฟุกิเขาโคตรแรงนะพลังสองแสนกว่าคุ้มนั่นแหละที่พลังสองแสนนะ เพราะผมพลังอยู่แค่แสนแปดนะ พลังเราเป็นนำไอ้พลังเราเป็นตามนะอ่า พลังเราตามรถ speed เราไวกว่า แต่เราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะครับผมอ่าฟุกิเขาเล่นไม่ลดเลยดูดิ เวอร์จัด โอเคครับเป็นจากกอนจากเจนอสเขายิงมาต่อนะครับผมตรงนี้นะ ก็น่าจะแพ้ไปตามระบบนะครับผมตรงนี้นะไม่น่าพลิกกลับมาชนะได้ หมัดโอเคสึปั่นไปเท่าไหร่ ปั่นไปแทบไม่เข้าเหมือนกันนะผมเจนอสไปธรรมดาไปก็แทบไม่เข้าเหมือนเดิม พายุข้างจากฟูบุกิปิดงานไปเรียบร้อย ผมแพ้ไปนะครับผมพายุข้างเจอพายุข้างไปสองดอกรู้เรื่องเลย ก็ story จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคนนี้นะก็คือเขาอยากออกช่องนะแล้วก็นี่เลย พลังสองแสนห้ามีพี่ดำ เอส เอ็น อาร์ บวก พี พี อันดับสามนะครับผมคนในกิลด์นะไปตีให้ดูป่ะ ฝึกฝนและต่อสู้นะครับผมอ่ะแล้วฟูบุกิเขาไวกว่าผมด้วย คือฟูบุกิผมค่อนข้างไวนะจริงๆ แต่เขาไวกว่าผมเฉยเลยอือหือแรงเหมือนกันนะเนี่ย พายุข้างจากฟูบุกิผมยิงไปเท่าไหร่มาเราดูกัน สองแสนแต่ว่า damage จริงแทบไม่เข้านะติดโล่ไอ้นี่นะครับผมอ่ะหลังจากที่เข้าสู่สนามรบนะครับผมก็คือซุปเปอร์นอยโมเมนตัมนะมันจะ buff โล่หนามให้ทั้งทีมนะเห็นไหม มันคือคุ้มกายชำนาญอะไรนี่แหละนะมันสามารถแบบเปิดโล่หนามไว้ทั้งทีมนะครับผมทำให้ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ค่อนข้างเก่งนะครับผมพี่ดาม เอส อาร์ บวกคือเหมือนลด damage ลงไปครึ่งนึงอะ เหมือนฟูบุกิผมปาดไปเท่าไหร่ก็เข้าแค่ครึ่งเดียวอะเบามาก และแถม ulti โกงด้วยดิเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม ulti แม่งทีเดียวผมหายหมดตรง รอดูรอบสองดิรอดูรอดูรอดู ฟูบุกิน่าจะเอาผมไม่ลง ปั่นปั่นมาอุ้ยตายเฉยเลย โอเคนะครับผมแพ้คนนี้แบบขาดลอยนะ คือเขา top เซิร์ฟนะครับผมเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดู ไปที่ house นะ อันดับนี่ โอเคนี่เขาอยู่ top สี่ของเซิร์ฟเวอร์นะคนนี้นะคือเป็นสายเติมด้วยสายเติมจนได้พี่ดำอ่ะ แล้วจะสู้เขาไหวยังไงล่ะเขาอยากออกช่องครับผมก็เลยตีไปให้ดูนิดนึงนะ top เซิร์ฟตอนนี้ก็ มีโกคัสึเหมือนเดิมนะโกคัสึโซนิก อันดับหนึ่งยังเป็นคนนี้อยู่เหมือนเดิมนะอันดับหนึ่ง พี วี พี ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะคงที่แล้ว เราก็ ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ห่างมากผมบอกเลยว่า ผมรอเวลห้าสิบผมจะขึ้นไป top สิบอีกครั้งให้ดูนะรอผมเวลห้าสิบก่อน top สิบอีกครั้งรอดูได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ห้าของเซิร์ฟเวอร์นะใช่ไหมเราก็ยังสามารถดูเอาพลังงานได้ต่อนะสำหรับโฆษณานะ คือที่ผมแนะนำให้ดูเอาพลังงานนะครับผมเพราะว่าเพชรอะเราสามารถหาในนี่ได้นะ ทางด้านกิลนะครับผมแล้วก็ต่อราคากิลนะ แล้วได้ต่ำๆก็แบบสี่ห้าร้อยเพชรนะตรงนี้นะคือได้เพชรด้วยได้ของด้วยนะ ก็ นะครับผมไปดูเอาพลังงานจะดีกว่าเพราะว่าเวลเราจะได้แบบเวลห้าสิบไวๆด้วยเพราะเวลห้าสิบ หาของม่วงได้เยอะกว่าเดิมนะครับผมผมบอกเลย เวลห้าสิบอะของม่วงจะตกเยอะกว่าเวลสี่สิบเยอะมากผมบอกเลย ของทองนะครับผมใครที่อยากจะดูเอาของทองผมมองว่า ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ของทองเราดูเอาสามวันได้ใช่ไหม เรามาเปิดไอ้กิจเนี่ย เนี่ยชั้นที่สิบขึ้นมาเนี่ยเราได้ของทองอะ เราเปิดเอาดีกว่านะรอลุ้นไปด้วยนะครับผมอ่ะลุ้นไปเปิดไปเปิดไปถึงแม้มันจะไม่การันตีเหมือนการดูโฆษณาแต่ว่า เราเอาโฆษณาไปดูพลังงานจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าของทองเดี๋ยวมันก็ตันนะสักวันนึงนะ โอเค แล้วก็หมุนตามเอานี่ไปนะครับ หมุนดูพลังงานไปนะโอ้โห ต้องการพลังงานไม่ใช่ของทองเว้ย นี่ครับผมซึ่งผมก็คือดูแล้วก็ปิดนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ดูแล้วก็ปิดนะครับผมอ่ะ คือดูไปดูมานะครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็กดหมุนไปด้วยหมุนกดหมุนปุ๊บกดปิดกดดูใหม่ โอเคถ้ามันจะไปเรื่อยๆนะครับผมว่าพลังงานเราจะหมดนะเพราะว่า ไม่งั้นอ่ะมันจะหมุนโฆษณานานมากนะผมหมุนให้ดูนะดูนะ เห็นไหม มันหมุนนานมากนะเราปิดไปดีกว่า เนี่ยแบบนี้ไวกว่า ถ้าเราวางมือเป็นนะครับผมกดสามมืออ่ะกดสามนิ้วอ่ะ เนี่ยมือนึงจิ้มโฆษณานะครับผมอีกมือนึงจิ้มเปลี่ยนนี่เห็นไหมได้พลังงานมาแล้วก็พอนะครับผมเรารอดูโฆษณาเอา ก็สำหรับใครที่ยังเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแล้วก็เล่นเป็นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยก็สามารถเม้นบอกกันได้นะสำหรับผมก็คือสายงบร้อยนะใครที่เล่นอยู่แบบผมนะครับผมก็บอกกันได้นะก็คือเติมแค่ข้ามโฆษณากับคัมภีร์แค่นั้นนะครับผมอ่ะใครที่เล่นแบบผมก็บอกกันมาได้นะอ่าแบบสายเดียวกันอยู่ top ที่เท่าไหร่ แบบนำผมหรือเปล่านะในสายเดียวกันนะมามาบอกกันได้นะมาแบบพูดคุยกันได้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆเพื่อให้คลิปผมฟิตด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ต้องตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ